กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ Surinseed ขอนำเสนอคลิปวิดีโอการขยายพันธุ์กล้วยหอมยักษ์อินโดนีเซียนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณไม่เกินสิบนาที ครับ กล้วยหอมอินโดก็ ผมก็นำ สั่งเข้ามา ต้นยัง เล็กๆอยู่ อนุบาลได้ ต้นไม่ถึงฟุต อนุบาลจนโตนิดหนึ่งแล้วก็เราก็มาดูวิธี ขยายพันธุ์ ให้ได้หน่อเยอะๆนะครับ อันนี้ก็เป็น พันธุ์ กล้วยหอมยักษ์อินโดนีเซียนะครับ ต้นก็ประมาณฟุตกว่าๆเนี่ยวิธีทำก็ เราไม่ต้องขุดหลุมนะครับไม่ต้องขุดหลุมวางบนพื้นเลย บนผิวดินเลยครับ บนผิวดินนะครับสังเกตให้ดี ไม่ได้ขุดหลุมครับ วางบนผิวดินนะฮะเนี่ย ไม่จำเป็นต้องขุดหลุมครับถ้าจะขยายพันธุ์เอาหน่อ เราดูว่าเราจะทำยังไง ก็ พอวางได้ตำแหน่งได้ที่ ถูกที่ถูกทางแล้วก็ เอาดินกลบ กลบได้เลยนะครับ นี่เป็นหอมยักษ์อินโดนีเซีย ครับ เอาดิน ก้ามปูเอาดินดีหน่อยนะครับ ตอนอนุบาล ก็ฝังกลบโคนที่โคนต้นนะฮะ ที่โคนต้นฝังกลบ แต่สังเกตว่าเราไม่ได้ขุดหลุมนะครับผม เนี่ยยังไม่ได้ไม่ไม่ต้องขุดหลุมครับ ต้นนี้ก็พร้อมที่จะขยายพันธุ์ได้แล้ว ครับ วางบนผิวดินเลยครับ แล้วก็ ใช้ดินเกษตรหรือดินก้ามปูนี่แหละดินดีหน่อยครับผสมส่วนผสมก็พวกปุ๋ยคอกปุ๋ย ดินก้ามปูนะครับ มูล วัวมูลควายนะครับปุ๋ยคอกนะครับ ใช้ดินแบบนี้ก็ได้ ครับ ก็ถม เททับเข้าไป ไม่จำเป็นต้องขุดหลุมครับไม่เป็น เพราะวิธีนี้จะทำให้ ได้หน่อ เร็ว เร็วมากครับ ประมาณไม่เกิน สามสี่ เดือนก็ หน่อก็ออกมาแล้ว เราปลูกเพื่อขยายหน่อ ครับ เนี่ยสังเกต ก็ประมาณ ความสูงประมาณคืบหนึ่งจาก จากผิวดิน มาดูต้นที่ ที่ผม ได้ทำการปลูกไว้ แล้วเริ่มมีหน่อแล้วครับ นี่ต้นก็จะสูงประมาณเท่า ด้ามเสียม ก็มีหน่อแล้ว ครับไม่จำเป็นต้องต้นแก่โต อันนี้ยังไม่โตเต็มที่นะครับเพิ่ง ประมาณสี่ สี่เดือนกว่า นี่หอมยักษ์อินโดนีเซียนะครับเห็นไหมหน่อ ออกมาแล้ว รากก็จะ ขึ้นอยู่ตรงผิวดิน อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับเราก็ ใช้วิธีเอาฟางหรือว่า เอาดินกลบเอาดินก้ามปูกลบอีกทีก็ได้ จะเห็นว่าโคนต้นนี้อยู่เสมอผิวดิน ครับ วิธีนี้จะทำให้ออกหน่อเร็วมาก ครับเห็นรากไหมครับ ราก สมบูรณ์มากต้นนี้ เราก็ใช้ดิน ก้ามปูนี่แหละ หรือดินธรรมดาก็ได้ขอให้ อย่าเป็นดินเหนียวครับ ดินที่ มีความเป็นกรดเป็นด่าง พอดีนะครับ เห็นว่าสูงต้นสูงเท่าด้ามเสียมนี่ก็ สี่เดือนก็มีหน่อแล้ว ราก มันจะเดินบนผิวดินเลย นี้ เราก็ต้องกลบช่วยมันนะ เพราะเราต้องการหน่อเราไม่ได้ต้องการหวีมัน ถ้าปลูกเอาหวีเราต้องขุดประมาณฟุตหนึ่ง ครับ นี่ต้นนี้ยังเล็กอยู่นะครับ ต้นใหญ่จริงๆจะสูงมากประมาณเกือบสามเมตร ครับ แล้ว ปลีกล้วยเขาจะยาวหวี เยอะมากกล้วยหอมอินโด กล้วยยักษ์อินโดนีเซีย ครับ เราก็กลบซะ รากที่มันโผล่มาแล้วก็เอาดินกลบ ไม่เป็นไรไม่ตายนะครับรดน้ำบ่อยๆครับ จะสังเกตว่าเราไม่ต้องขุดหลุม ในริมโคนต้นของมันก็อยู่ผิวดินพอดีนะครับ รากที่โผล่มาเราก็กลบ ด้วยดิน เกษตรก็ได้ หรือดินที่เรา ผสมเองก็ได้ครับ เอาเศษใบไม้ปุ๋ยคอก ครับดินร่วน ขุยมะพร้าว ขุยไม้ไผ่อะไรพวกนี้ใช้ได้หมดครับ วัสดุอินทรีย์นะครับอย่าไปใช้เคมีอันตรายต่อชีวิต ไม่ปลอดภัยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ออกเยอะมากเลย อันนี้ก็ ผมนับดูก็ได้หนึ่ง นี่หน่อที่หนึ่งหน่อที่สองหน่อที่สาม หน่อที่สี่ หน่อที่ห้า หน่อที่หก แล้วก็ หน่อที่เจ็ดมีเจ็ดหน่อ ก็ตื้นๆบนผิวดิน ครับไม่ต้องขุดหลุม มันก็จะแทงรากออกมาเราก็คอยเอาดินเกษตรดินที่เรา หามาได้กลบ กลบประมาณสักคืบหนึ่ง ทำให้ออกหน่อเยอะมากครับ เหมาะสำหรับ ท่านที่ต้องการขยาย หน่อ เพื่อไปทำการปลูกต่อ ครับ อันนี้ ประมาณหกเดือน หกเดือนจะได้หน่อประมาณ เจ็ดแปด หน่อ ครับพอออกมาเราก็บำรุงหน่อให้ สมบูรณ์ก่อนก่อนที่จะแยกนะครับ เราก็เอาดิน กลบ เราก็เอาดิน กลบช่วยเพิ่ม ธาตุอาหารให้แก่หน่อกล้วยนะครับเพราะช่วงเล็กๆนี้ต้องการธาตุอาหาร สูงมากครับเพราะว่าเป็นช่วงกำลังเจริญเติบโตนะครับ อย่าเพิ่งแยกมันนะครับ ให้สูงกว่าให้มีใบ เลี้ยงสักสองใบสามใบค่อยแยกครับ เพื่อความชัวร์นะครับ นี่ก็ออกเยอะมากครับต้นนี้ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นวิธีการ ขยายพันธุ์กล้วยยักษ์อินโดนีเซียนะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีครับผม ติดตามคลิปต่อไป ของ Surinseed ในคลิปหน้า ก็จะนำสิ่งดีๆมาสู่ท่านผู้ชมต่อไปนะครับ กราบสวัสดีครับผม